สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆหาตกปลาในริมแม่น้ำลำธารนะครับทุกคนโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะตกปลาแบบให้แบบปลามันยิ่งกินง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งโอเคมาวันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้มีเหยื่อตกปลาในแบบนี้นะผมเหยื่อหมักตกปลานะครับผมซึ่งผมก็ได้สั่งมาหลายอันพอสมควรนะผมมาเดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลองมาตกปลาดูนะครับผมด้วยเหยื่อเหม็นนะผมมาดูว่ามันจะได้ปลาหรือไม่ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคผมก็ได้สั่งมาจากช่างนบอุบลราชธานีนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะทุกคนโอเคนั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราแบบเอามาบีบๆผสมแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาลองตกปลากันดูนะผมมาดูว่าวันนี้นะผมเราแบบจะมีชีวิตรอดหรือว่าแบบได้กินปลาอะไรกันไหมนะครับผมโอเคคือปกติผมก็แบบไม่ค่อยได้แบบตกแบบเหยื่อเหม็นเหยื่อปลอมอะไรเท่าไหร่นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราแบบจะมาดูว่ามันจะได้เยอะมากอะไรยังไงนะผมโอเคสำหรับใครที่สนใจนะผมก็สามารถติดต่อหรือโทรได้ที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับผมนี่เบอร์ตามนี้เลยนะครับผมสามารถติดต่อแล้วก็สั่งมาลองตกหรือว่านำไปตกปลาได้เลยนะครับทุกคนโอเคซึ่งเหยื่อนี้นะผมคือปกติคือมันจะเหมาะกับช่วงหน้าฝนหรือว่าแบบน้ำขุ่นๆมากกว่านะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมคือ My Mesuan นะผมก็ตกได้ทุกหน้าครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อปลานี้นะผมมาตกกันดูครับผมไปเดี๋ยวเราเอาไปตกปลาแล้วก็นั่นแหละผมแต่ผมคิดว่ามันได้อยู่แล้วครับผมไป โอเคเดี๋ยวเราแบบมาแกะเหยื่อกันนะผมสำหรับแบบเพื่อนๆแบบสนใจเหยื่อมันเป็นอะไรยังไงนี่คือข้างในมันก็จะห่อไว้ประมาณนี้นะโอเคซึ่งสำหรับเหยื่อนี้นะครับทุกคนผมก็แบบ มันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นแบบฉุนหรือว่าแบบเหม็นหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้นะแต่ผมอาจจะชินแล้วนะผมหรือแบบอาจจะไม่ค่อยเหม็นสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดสำหรับใครแบบได้สั่งซื้อไปใหม่ๆหรือว่ายังไม่เคยใช้นะก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันเหม็นมากหรือว่าฉุนมากอะไรอย่างงี้นะโอเคเดี๋ยวเราแบบมาแกะข้างในมันก็จะเป็นห่อหนึ่งอย่างนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราก็จะแกะแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเราไปตกปลากันครับผมไป นี่นะครับทุกคนสำหรับเหยื่อเหม็นหรือว่าเหยื่อหมักตกปลานะผมเนี่ยก็จะมีลักษณะข้างในเป็นประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปหาตกล่าปลากันครับผม โอเคทุกคนนี่นะคือวิธีการทำคือเราเกี่ยวขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนคือก็สามารถตกได้ง่ายๆนะผมเราสามารถเกี่ยวได้เพราะว่าผมไม่รู้นะว่าแบบเขาผสมอะไรมาบ้างแต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาตกดูครับผมมาดูว่ามันจะได้ปลาเยอะมากน้อยสักแค่ไหนมาเดี๋ยวเราลองมาตกกันดูเลยครับผมจัดไป มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบพร้อมตกเหยื่อกันเลยนะครับผมมาครับผมซุ่มกว้างๆนะครับผม นี่วิธีตกนะครับผมก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม จัดไปเดี๋ยวขอจุ่มเลยนะครับผม โอเคทุกคนก็เมื่อกี้นะครับผมระหว่างเราหาตกมานะครับผมคือฝนก็ได้ตกถล่มหนักนะครับผมซึ่งโอเคตอนนี้นะครับผมฝนก็ได้แบบลดน้อยลงแล้วนะครับผมส่วนมากจะเป็นเหลือหมอกนะครับผมดู โอเค มา เดี๋ยวเรามาตกกันต่อนะครับทุกคนโอ้เมื่อกี้เพิ่งตกได้ทีสองทีอยู่เองนะผมมาเดี๋ยวเราแบบมาเกี่ยวเหยื่อครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาตกกันซึ่งฝนตกแล้วถ้าเกิดพื้นที่แถวนี้มันยิ่งทำให้แบบน้ำขุ่นครับผมมันก็จะยิ่งกินดีนะ ว้าว มา โอเคทุกคน จัดไปครับผมตัวแรก นี่ ว้าวก็เป็นปลาอะไรผมไม่แน่ใจนะทุกคนนี่ โอเคไปครับผมเดี๋ยวเราไปตกกันต่อครับผมมาแล้วตัวแรกมาแล้วนะผมหลังจากฝนหยุดตกแล้วทุกคนโอเคมา ว้าว ได้เพิ่มอีกตัวแล้วผม ว้าว ว้าว ปลาที่เราได้ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะผมก็ประมาณ 4-5 ตัวนะผมโอเคเดี๋ยวเรา โอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาปลาที่เราแบบตกมาได้นะผมเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกรอบกันนะผมซึ่งแบบตอนนี้คือแบบหนาวแล้วผม มาเดี๋ยวเราพาขี้พาไส้กันครับผม โอ้โหโอเคทุกคนคือแบบโคตรหนาวเลยนะถามว่าปลาได้ก็ได้นะผมแล้วก็คือแบบหนาวก็หนาวครับผมคือตัวใหญ่ตัวนี้นะผมคือทำให้ผมตกน้ำโอ้โหโอ้โหโอ้ทำให้ผมตกน้ำนะมาเดี๋ยวเรามากระทะไฟระเบิดเลย โอ้โหโอเคเรามาใส่กันต่อ มาทุกคนคือเราต้องแบบเติมพลังกันนะครับผมนี่ปลาที่เราได้มานะ คือแบบ กรอบๆนุ่มๆละมุนละม่อมหวานๆนะ ถือว่า อร่อยจริงทั้งตัวเลยนะครับทุกคน โอ้ ว้าว โอเคทุกคนก็อยู่ในป่านะเขาคืออย่างน้อยก็ดีที่แบบมีอาหารแล้วก็แบบมีเหยื่อตกปลาอะไรให้แบบสามารถแบบตกปลาได้อะไรไงครับผมคือถึงแบบช่วงนี้นะผมมันอาจจะไม่ได้ปลาเยอะมากมายสักแค่ไหนแต่อย่างน้อยมันก็ยังได้ปลาเพื่อแบบ ให้เราได้กินได้ประทังชีวิตนะครับผม โอ้กรอบๆทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะผมเดี๋ยวว่าจะไปตกปลาต่อเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะแล้วก็เอาปลากลับมาเก็บไว้กินในป่าในเขานะผมโอเคก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมนี่ที่อยากได้เหยื่อตกปลาแบบนี้นะครับผมนี่เหยื่อเหม็นตกปลานะผมก็สามารถติดต่อหรือว่าทัก Facebook ไปตามเพจนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรเบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับผมแน่โอเคก็นั่นแหละนะครับทุกคนก็สำหรับเหยื่อตกปลานี้หรือว่าเหยื่อเหม็นตกปลานี้นะผมก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพน้ำนะครับผมแต่ถ้าสำหรับผมดูนะครับผมแนะนำนะผมคือถ้าน้ำขุ่นๆหน่อยก็จะยิ่งดีนะครับผมยิ่งเป็นหน้าฝนอะไรอย่างนี้นะแต่ถามว่าน้ำใสก็ตกปลาได้ไหมได้ครับผมนั่นแหละโอเคก็ประมาณนี้นะผมก็มี2แบบนะครับผมนี่มี2แบบแบบนี้ให้เลือกเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อไปตามนี้ได้เลยนะครับผมตามเบอร์แล้วก็ตามเพจนี้ได้เลยนะครับผมโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ดูเอาสั้นหนาวสั่นเลยนะครับทุกคนดีนะครับผม ไป